ปืนกระบอกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปืนที่ดีที่สุดในเกมครับแต่ผมรู้สึกว่าเป็นปืนที่ยิงหัวแม่นที่สุดในเกมแล้วใช่ครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นปืน AR57 ปืนที่ยิงหัวคมที่สุดแล้วก็แม่นที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับ แม่นในที่นี้คือสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นก็อาจจะถนัดปืนอื่นก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนเรื่องบิวแต่งแล้วก็สรรพคุณของปืนเนี่ยผมขออนุญาตไม่อธิบายเยอะแล้วกันนะเพราะว่าผมทำคลิปไว้กับมันเยอะมากครับผมปืนกระบอกนี้ไม่รู้จะอวยยังไงนะทุกคนขนาดโดน nerf เนี่ยผมยังชมมันเลยเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าและสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่เนี่ยผมแนะนำนี่เลยครับ ZGlodTH บริการรับเติมเกมราคาถูกไม่ว่าคุณจะเติมเกมอะไรเนี่ยก็สามารถเติมกับ ZGlodTH ได้เหมือนกันนะครับปลอดภัยแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข UID แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ให้เราเติมเองอีกต่างหากใครที่สนใจเนี่ยกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ช่วงนี้ก็ขอกด map ไล่ยาวๆเลยทุกคนใครที่อยากให้ผมไปเล่น map ไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็คลิปนี้ผมตั้งค่าความไว gyro มาใหม่ด้วยทุกคนก็ปืน AR57 ผมเนี่ย scope 3.5 ผมจะตั้งไว้ที่140นะครับแล้วก็ความไวโดยรวมเนี่ยผมตั้งไว้ที่130นะครับอันนี้ก็แค่บอกเฉยๆนะทุกคนก็ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะครับความไวมันเร็วจังตอนนี้ ความไวปัดนิ้วเร็วจัง นิดนึง ใจผัดก็จริงจังได้นะ ยาฮู โอ้โห โอ้โห เนี่ยของแม่ง หน้าตาเป็นยังไง <laughs> ภาพบิเลตแตกๆเอาใช่เหรอภาพแตกเหรอ เนี่ยของแดงมันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับเนี่ย หน้าตาของแดงผมเป็นอย่างนี้เลยครับ ของแดงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม บอทครับ อันนี้ MP5 scope ดีครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บแล้วกัน ที่ที่สองที่ที่สอง ที่ที่สองมาแล้วไงน้อง ไม่มาวะ <laughs> ได้อยู่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นปะ ได้ไปชิ้นหนึ่งละคุ้มละเกมเนี้ยผมพูดตรงๆ ปืนก็พอ ขอบอทครับโอเค มา ว้าว วิ่งออกดีกว่าครับ หลังจากที่ผมได้ของแดงไปเนี่ยผมก็กะว่าจะวิ่งออกเลยดีกว่านะเพราะว่าผมไม่มีเซฟ4ช่องด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมเซฟแบบผมเนี่ยสามารถไปเติมได้กับ ZGlodTH นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% มาแล้วมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย เซฟเซฟในเวลาเซฟเซฟ เอาตายช่างมันครับเราไม่แคร์ I don't care ของมันน่าแซ่บมากกว่าของมันน่าแซ่บมากเลยนะดูดิ ถอดตะโขบผมก็ถอดให้แล้วนี่ไงผมเรียกอะไรอ่ะโอ้ โห ไม่ใช่เก็บให้มันหรอครับ มันเอามาให้ผม เดี๋ยวมันจะมาให้ผมต่อเชื่อผมเนี่ยอ่ะ มาแล้วแกจะเอาของแดงไหมครับพูดดีๆพูดดีๆเอ้ย
ทิ้งปืนตัวเองได้ไหมเอ่ย
ได้ ไม่ใช่ปัญหาครับ ทิ้งปืนไปอ่ะ โอเคเขาบอกไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งแม็ก ได้ไม่ใช่ปัญหาทิ้งให้แล้วเนี่ย แล้วก็เกมนี้ผมเสียดายเหมือนกันครับแจกันผมเนี่ยหมดไปแล้วก็มันเป็นเกมแรกของวันด้วยครับผมก็เกมเขาแจกเซฟฟรี4ช่องนั่นแหละแต่ผมเพิ่งจะเกมแรกไงถือว่าเป็นการวอร์มได้
ผมเห็นแล้วนะ
ไม่ดีเท่าไหร่ เฮ้ยของแรงพี่มาแล้วจ้า ของแรง ของโอ้ยโอ้โห คุณเชี่ย โอ้ โอ้ ว่ายละโอ้ โอ้ย อันนี้จะเอา มันแยกเทปมันเกินใช่ครับมันแยกเทปมันจริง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 ไอ้ยา อุ้ย เนี่ยมันเข้าไปแล้วทุกคนมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว มันเข้าเลย ใช่ป่าวะ โอเค ไปสองแบกของให้ครับ สาภาพ มาลุง โอ้ไอหมอนี่มันร้าย ดู มาดู rate drop กัน มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะ กุญแจร้านเป็นไง ร้านไหมล่ะ ร้านอ่ะกุญแจร้านอ่ะเป็นไง เฮ้ย มีลุ้นมีลุ้น โอ้ มีหนูอยู่ข้างล่างนะตัวหนึ่ง แล้วก็ฝั่งโมสเตล โอ้ยโอ้โห ไป เปิดเซฟ กำไรข้อมือทอง ไม่เอาละ ด้านหลังมีครับ ว่าอะไรหรอก แค่ save ฟรี save ฟรีก็แค่ save เช็ด
หลังจากที่ผมฟาร์มในโมเตลแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนเข้ามาครับผมก็กล่าวว่าจะวิ่งออกไปข้างนอกนั่นแหละการเล่น map ไล่ทุกวันนี้นะอาจจะต้องปรับจูนอะไรใหม่ทุกอย่างเลยครับเพราะว่ามันมี safe ฟรีเข้ามาใหม่แล้วผมคนเขาก็จะเล่นช้าหรือว่าเล่นแบบไม่เหมือนเดิมนะเราก็ต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
คนยังไม่ได้ยิง มันมาแล้ว ตาดีได้ตาร้ายเสีย สรุปกูลืม โอ้ มันก็ยิงกันเยอะนี่หว่าทุกคน อุ้ยเหี้ยเกือบตายแม่งวิ่งหมดก่อนโอ้ แม่งเอ้ยเกือบพลาดตรงวิ่งหมด
นี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า map ไร่ 80K เนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากครับเพราะว่าตั้งแต่เขาเอาเซฟฟรีเข้ามาเนี่ยผู้เล่นเขาก็จะเล่นช้ากันแบบมากๆเลยครับทุกคนส่วนใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับการเปิดเซฟฟรีใน map ไร่ 80K เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ
ใช่หรอเสียงเบาหรอ โอ้ ชัดเลยไอ้ตัวเนี้ย เจอละ โอ้แม่งเป้าเลยหัวเกือบละ
บริเวณตรงผมเนี่ยมันเริ่มเคลียร์แล้วทุกคนผมก็กล่าวว่าจะคัดของแล้วก็วิ่งออกเลยดีกว่าครับเพราะว่าของที่ผมยิงได้หรือว่าของแดงเอยอะไรเอยเนี่ยมันเยอะมากๆครับตรงนี้ซึ่งมูลค่าถ้านับรวมของแดงด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่าล้านแน่ๆ
กูตายตายก็ตายเอา สู้สุดใจละ ถ้าผมทำได้ แล้วผมตายผมก็ถือว่าผมทำเต็มที่แล้ววะจริงๆผมก็เต็มที่ผมแล้ววะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับขอบคุณครับใครเข้ามาใหม่ยังไม่เฮ้ย ใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้ผมอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอ้ ตกใจอะไรกับแค่ AK กระสุน BP ไงประเด็น อยากแตกเว้ย เอาของโอ้โหมันซ้อนมาถ้าเต็มเลยวะกระสุนอะไรเนี่ย โอ้ไปใส่ต่อ เอาไปงี้แล้วกันนะ ไม่รู้อักแทงหรือเปล่า ไป <laughs> อิ่ม มีเป๋าใหญ่ให้สักตัวนะ แซ่บเลยอ่ะเนี่ยโอ้ย โอเค
แล้วหลังจากที่ผมคัดของตรงนี้จนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กะว่าจะแวะบ้านพักดูสักหน่อยครับเผื่อจะได้ของแดงเพิ่มโอกาสที่จะได้ไขกุญแจที่บ้านพักเนี่ยผมบอกเลยว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยครับเพราะว่ามันน้อยมากๆครับผมที่จะได้เปิด
ถือว่าผมไหว้นะเสีย ไหวแหละ เสียดูนี่เสียดูอะไรก่อนเสียดูอะไรก่อนเสีย นะ เสียดูอะไรก่อน เสียเอาดีๆ เอาดีๆผมให้เวลาคิดเสีย เฮ้ย600เกินไป100
ขัดหูขัดตาจังครับ
ของแดงเหรอ โอ้โห โอ้ โหคุ้มกูไหมเนี่ย อย่างนี้มากถือว่าดีวัน ถือว่าดี
วางของแดงนั่นลง
ของแดงไหนอะ <laughs> อย่าบอกนะอันเนี้ยอย่าบอกนะอันเนี้ย <laughs> อย่าบอกนะ อย่าทิ้งอ๋อแล้วเขาโดมาเขาก็จะเสียฟรีอะดิ ไม่แล้วเขาจะเสียฟรีไง
สรุปก่อนทางออกเนี่ยผมก็โดนระบบเล่นนะครับเขาโดมาให้ผมทิ้งของหรือว่าปาดทิ้งเนี่ยก็คุยไปคุยมาเนี่ยสรุปเหลือแค่การทิ้งกระเป๋าเนี่ยก็ได้ของแดงกลับมาแค่ชิ้นเดียวเกมนี้
อันนี้เนี่ย แม็กหนึ่ง แลกกันหนึ่งตัวคุ้มอยู่ เฮ้ย ผมได้ยินครับ ไอ้ เต้นหมูเด้งหน่อยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เพื่อนโดนหลังยิงนะ เรียบร้อยแต่
Enemy detected.
เอา
Help me!
เพื่อนกูแห้ง เอา ชิบหายแล้ว กูโดนหลังโอ้ กดปาระเบิดสิ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยตัวไม่ติดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมวะ เฮ้ยเราไม่ตายเอ้ยเอ้า ผมไม่ได้กด remax เลยนะผมพูดตรงๆแม่งปุ่ม remax เอาอีกแล้วเฮ้ยกูขึ้น หน่วยนั่นผมมองว่าเอาเวลานี่แบบไปนั่งเล่นคอนเทนต์เล่นให้มันจอยดีกว่าสำหรับผมนะ มา ของแดงลูกพ่อ โอมนนโอ๊ย โอ้โหแม่งลากเจโรไม่ไป <laughs> โอ้ โอ้ my god man โอ้ my god อุ้ย อุ้ย
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ผมพอแล้วผมไม่เปิดจอยแล้ว เนี่ยแล้วก็หาว่ากูหมิ่นเงินอีก <laughs> ไม่ได้เปิดจอยแล้วทุกคนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ด้านหลังมาครับทาง เรียกว่าทางอะไรนะ อุ้ย โอ้ย กูจะไม่ทักแล้วกันนะทีหลังอะ มาแล้ว นี่ไง อะไร นี่ไงอะไร บราโว
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าของแดงเนี่ยมันตั้งใจแกล้งผมหรือว่ายังไงกันแน่นะครับคือออกแต่ของ6ช่อง2ช่อง4ช่องเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นเลยก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้เติมเซฟก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเติมกับ ZGlodTH ได้นะครับคน3คนที่ผมยิงไปในโมเตลเนี่ยผมจะยังไม่เก็บของนะผมก็กะว่าจะวิ่งไปเคลียร์ข้างหน้าก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเก็บของไปเนี่ยแล้วถ้าเจอคนข้างหน้าเนี่ยมันจะเสียเปรียบอยู่พอสมควรเลยครับเพราะว่าตัวเราจะหนักมาก
เร็วเร็วเร็วที่นี้มาเร็วครับที่นี้มาเร็ว เฮียมาละ เฮีย ตายแน่เลยวะ เกือบละเกือบละ อุ้ยทุกคนดูดิ ชิบหายแล้วมันมีตัว RPK ไม่ใช่หรอ อันนี้มันฟอ เวละกู งามละตอนเนี้ย <laughs> งามจริงละ เฮ้ยมันเป็นตัว RPK ไม่ใช่หรอวะ เฮ้ยมันฟอ น่าคิด ยอกยอกยอก แต่มาจริงนะ
แล้วหลังจากที่ผมคัดของจนเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกไปประมาณ 800,000 ครับผมก็วิ่งออกได้โดยที่ไม่โดนดักนะครับถือว่าดีมากๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย